นี่ครับ วันนี้มาดูเมลอนครับ ตั้งหลายวันนะครับ จะได้ ครบวันที่เก็บนะครับ อีก3วันก็ได้อีก4วันก็ได้เก็บนะครับนี่ ส่วนที่ตายก็เยอะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เคมีอะไรเลยนะครับ ใช้แค่ปุ๋ย ธรรมดานะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ นี่ ตัวนี้ตายครับ ไม่รอดครับ ตัวนี้คงรอดครับใส่ถุงพันไว้ ครับ ปลูก10ต้นนะครับน่าจะรอด7ต้นนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ตายไม่รู้สาเหตุนะครับ น่าจะโดน แมง ชอนราก หรืออะไรไม่รู้ตัวนี้ก็เริ่มเหลืองแล้ว อ๋อ คงจะไม่รอดเหมือนกันครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องหายาฉีดนะครับแต่ผมไม่ได้ ฉีดยาอะไรเลยครับ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติของเขา นี่ ฝั่งนู้นก็ตายหมดนะครับ ไม่เหลือนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ต้นนะครับ รอดแค่3ต้นนะครับ ต่อใส่กระถางนะครับ เพราะว่าปลูกในที่โล่งมัน แมลงศัตรูเยอะครับ9ต้นรอดแค่3ต้นนะครับ แต่ปลูกลงดิน10กว่าต้นนะครับรอด 8ต้นนะครับ เปอร์เซ็นต์รอดเยอะกว่านะครับ สำหรับใครที่ อยากลองปลูกก็ แนะนำลงดินนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับถ้าลงดินเพราะว่าจะตายยากกว่า ในกระถางหรือในโฟมครับลังโฟมครับถ้าใส่ปุ๋ยผิดก็คือจบกันนะครับ ในลังโฟมนะครับ นี่ ก็ ตายครึ่งต่อครึ่งนะครับ ในรังโฟมนะครับ ต้องดูแลให้ดีๆเลยนะครับ นี่ รอดแค่ไม่กี่ลูกนะครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ต้นนะครับ ได้กินจริงๆแค่ 3-4 ลูกนะครับ นี่ ตัวนี้ก็แมงก็ มาทำร้ายแล้ว แมงมาเจาะนะครับ ไม่ได้พัน ลูกไว้นะครับ ตอน เริ่มจะแก่นะครับ ต้องสำคัญมาก นี่ ก็จะได้เก็บผลผลิตนะครับ 2-3 วันก็คงจะได้เก็บนะครับ นี่มาอัปเดตแค่นี้นะครับ ใครกำลัง อยากปลูกนะครับ ก็ศึกษาดีๆ แล้วก็หาวิธีป้องกันโรคและแมลงนะครับ ขอบคุณครับ